คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สูตรเจาะ2ตัวนะครับ ได้อยู่ที่3กับ4นะครับ ก็มา30นะครับ ตัวเจาะตัวเด่นนะครับ ก็ยินดีกับ FC นะครับมิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร ตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับ ตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรเจาะซองตัวสูตรถุงเงินพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับข้อสอบประจำวันจันทร์นะครับที่ 16 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2568 นะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2500 นะครับผม68นะครับหรือว่าเดือน6นะครับเดือนมิถุนายน นะครับ ข้อสอบเดินทางมาถึงครั้งที่6แล้วนะครับ6ครั้งนะครับเข้า5พลาด1ก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับสำหรับข้อสอบเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าก็ถือว่าสูตรแจ่มเลยนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกที่501631บางที่เอา50นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา01บางที่เอา16สำหรับ630บนด้วยกันนะครับวันนี้3003ตัวเจาะก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มี3สูตรในการบวกลบนะครับผมก็จะมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขตารางวันนะครับ จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณให้วันจันทร์ออกอังคารคำนวณให้วันอังคารนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบประจำวันศุกร์นะครับ FC พี่น้องแอดคิมได้4กับ3 3คือเลขผสมนะครับเลขจากทางช่องได้30สำหรับ1มาอยู่นะครับใครจับชุดวิน1661นะครับบางท่านก็ได้61นะครับเป็นข้อสอบเกณฑ์ล่างก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับข้อสอบออกวันจันทร์จะตรงกับข้อสอบไทยนะครับ ขนมไทยเขาออกวันจันทร์นะครับเดี๋ยวแอดจะอาดคลิปลงให้นะครับสำหรับขนมไทย วันจันทร์ก็จะมีเลข1เลข6เลข9เลข7เลข5เลข0เลข4นะครับ0ก็เลขส่วนเกินสามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับเด่น0วันนี้แอดก็จะคัดสูตรของมังกรทองนะครับ FC พี่น้องลง6ตัวนะครับชุดวินนะครับ ชุดวินก็จะมีตัวเด่นอยู่ที่0นะครับ1 5 6นะครับ7แล้วก็9นะครับ4คือเลขผสมนะครับเลขที่คัดออกไปสามารถมาจับมาวินได้นะครับสำหรับเลข4เลขส่วนเกินเลขอยู่ในตารางนั่นแหละนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับสูตรชุดวินนะครับ2ตัวเด่นนะครับเน้นนะครับ สูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นอยู่ที่0แล้วก็5นะครับสำหรับ2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นอยู่ที่0กับ5นะครับสำหรับ0นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะ เช่นเคยนะครับจะเจาะแค่3คู่ นะครับจะมี01 04แล้วก็07นะครับจะเจาะให้3คู่นะครับเจาะไม่เยอะนะครับสำหรับเด่น0นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่ถือว่า6คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับเจาะ5คู่6คู่หรือว่ารูดเลยนะครับหรือไม่งั้นก็01นะครับ60 70 90 50นะครับ40นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้นอยู่ที่5นะครับจะมี05 51 56นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับถ้ากลัวพลาดก็อย่างที่บอก 0551565759 นะครับหรือว่า54นะประมาณนี้นะครับ เจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับ สำหรับ เลข6มาแอดคิมกลับเลยนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับมันชอบกลับหัวนะครับสำหรับ6กับ9มันตัวเดียวกันนะครับ สำหรับ FC มิรักทีมที่ชอบตัวแคทบวกมาให้จับวินในตารางเลยนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแอดก็ให้ระวังอยู่ที่40นะครับ70นะครับ50นะครับ56นะครับ51นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับเด่นนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผม4ตัวจะใช้เป็นข้อสอบผสมนะครับก็จะเป็น170นะครับ7140 5160สำหรับข้อสอบ6ตัวจะเป็น5 1 0 6 5 0นะครับสำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับสูตรจากทางช่องนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะเป็น11 0 0 5 5ให้2คู่นะครับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอลอยสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับงวดที่แล้วก็เจาะเข้า0330ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับFC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับที่ชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอในคลิปต่อๆไป สำหรับ FC มิตรรักอยากได้ข้อสอบนะครับสูตร เม็ดเดียวนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวหรือว่าข้อสอบวิ่งล่างวิ่งบน FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC มิตรรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ